19 วันแล้วจ้า มีโตขึ้นแล้วก็มี งอกเพิ่มนะคะ ตอนนี้น่าประมาณ 17 ต้นแล้วเนาะจาก 70 ก็จะค่อยๆทยอยขึ้นมานะคะ เมล็ดไหนที่สมบูรณ์หน่อยก็จะงอกก่อน แล้วก็ ที่ยังไม่ได้สมบูรณ์มากก็จะงอกตามมาทีหลังนะคะ นี่จะเห็นความด่างแล้ว นี่เห็นไหมคะ ใบจะมีความด่างแล้วนะ